สวัสดีครับทุกคนตะกร้อก็จะพาทุกคนมาดูนกตะกร้อที่ตะกร้อเลี้ยงไว้ จะเป็นพันธุ์อะไรเราไปดูกันเลยค่ะนะครับ ที่ตะกร้อเลี้ยงไว้ก็จะเป็นพันธุ์หงษ์หยก เราจะมาบอกนิสัยแล้วก็อุปกรณ์นะครับ นิสัยนกแล้วก็อุปกรณ์ในกรงของนกนะครับ อย่างแรกก็ต้องนิสัยก่อนเลยนะเอาตัวนี้ก่อนเลย ปังเย็น ปังเย็นก็ชอบ แต่งสวย แล้วก็ชอบ ตกใจ แล้วก็ชอบจีบสาวด้วย แล้วก็ชอบหลับตาด้วยนะครับ เวลาไม่ได้เป็นเวลา เวลาอยากนอนเนาะ ตัวต่อไปเลยนะครับ ก็จะเป็น เจ้า นมสดเป็นตัวเมียนะครับ นมสดชอบหลับตา แล้วก็ชอบกินกะเพรา แล้วก็ชอบ อยู่ อยู่กับเอิม ชอบอยู่แบบกับเพื่อนนะติดเพื่อนมากเลย แล้วก็ขี้ตกใจเหมือนกันนะครับ ตัวต่อมา ตรงนี้เลยนะครับ ตัวเมียชื่อน้ององุ่นองุ่นเนี่ยให้ขึ้นมือก็ได้ เป็นนกที่เชื่องที่สุดเลยครับ เชื่องเลยครับ แล้วก็ ตัวต่อมาตัวผู้ปังเย็น ปังเย็นชอบบิน ชอบบินแล้วก็ชอบจีบสาวเหมือนกัน เวลาขี้ตกใจก็บินแบบ บิน รอบกรงเลยครับ แล้วก็ ประสบการณ์ของปังเย็นเคยประกัดกับ กัดกับแฟนของเขาก็จะเป็นนมสด กัด แต่เช็ดแผลให้แล้วแหละ นะครับ ต่อไปก็อุปกรณ์เลยนะครับ อุปกรณ์อย่างแรกก็ต้องมี รังเพาะ มีสองแบบนะครับ มีแบบรังมะพร้าวลูกมะพร้าวแล้วก็ กล่องรังไม้นะครับ นี่นะคะเป็นอย่างนี้แหละ เปิดเข้ามา เรายังไม่ได้ปูขี้เลื่อยเลยทุกคน เพราะเราเพิ่งเอาใส่เมื่อวานเอง เราเพิ่งซื้อมาเมื่อวาน เห็นว่าเขากำลังจะตั้งครรภ์เนาะ อย่างต่อไปก็จะเป็น น้ำ แล้วก็ ธัญพืช อาหารเม็ดนั่นแหละครับ แล้วก็กระจก แล้วก็คอนไม้ ที่จริงแล้วว่าจะเอาคอนมาอยู่แต่ ร้านเขาคอนหมดอ่ะ เราก็เลยไม่ได้ เราก็เลยเอากิ่งมะขามให้น้องก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเราก็จะ จะซื้อมาติดให้น้องอยู่อย่ากัดกัน แล้วก็มีกาเพรานะครับ อันนี้ก็จะไม่ใช่กรงนะคะเป็น บ้านนก เป็นกรงบ้านนะคะกรงบ้านขนาดใหญ่อยู่ นี่นะครับสำหรับคลิปนี้แต่ก็ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องตะโก้มีกำลังใจซื้อนกมาเพิ่มด้วยนะครับบ๊ายบาย